สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวณัฐธิชา หนูชูวันนี้จะมาพูดถึงคุณลักษณะของครูในยุคดิจิทัลนะคะ ครูในยุคดิจิทัลนะคะก็คือ 1. มีความสามารถทางเทคโนโลยีค่ะ ก็คือมีความรู้และทักษะในการใช้เครื่องมือและเทคโนโลยี เช่น คอมพิวเตอร์สมาร์ทโฟนค่ะ 2. ความคิดสร้างสรรค์ สร้างสรรค์วิธีการสอนใหม่ๆ เช่น การใช้เกม การสอบผ่านแพลตฟอร์มนะคะ 3 ก็คือปรับตัวได้ดี พร้อมรับรู้และปรับตัวให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีและความต้องการของนักเรียนค่ะ 4 นะคะ มีทักษะในการสื่อสารในช่องทางออนไลน์ในการสื่อสารกับนักเรียนและผู้ปกครองอย่างมีประสิทธิภาพ เช่น การประชุมออนไลน์ หรือการจัดทำวิดีโออธิบายเนื้อหาค่ะ 5 ก็คือการเรียนรู้ตลอดชีวิต มีความกระตือรือร้นที่จะพัฒนาตนเองทั้งในด้านเนื้อหาและเทคโนโลยีใหม่ ๆ ที่เข้ามาค่ะ 6 นะคะ เข้าใจนักเรียนยุคดิจิทัล เข้าใจพฤติกรรม ความต้องการและความสนใจของนักเรียนในยุคดิจิทัล เช่น การเรียนรู้ผ่านเกม หรือใช้งานโซเชียลมีเดียค่ะ มีทักษะการใช้ข้อมูลวิเคราะห์และประเมินผลข้อมูลเพื่อปรับปรุงการเรียนการสอนและการใช้ข้อมูลจากระบบค่ะ 8นะคะ การสร้างแรงบันดาลใจ สร้างแรงจูงใจให้นักเรียนในการใช้เทคโนโลยีไปในทางสร้างสรรค์และเรียนรู้ด้วยตนเองค่ะ 9นะคะ ส่งเสริมการทำงานร่วมกันใช้เทคโนโลยีเพื่อสร้างพื้นที่สำหรับการทำงานกลุ่มในการใช้เครื่องมือค่ะ เช่น Microsoft 10 นะคะ จริยธรรมดิจิทัล สอนและปลูกฝังเรื่องความปลอดภัยในโลกออนไลน์ และการใช้งานเทคโนโลยีอย่างมีจริยธรรม ครูในยุคดิจิทัลไม่เพียงแค่สอนเนื้อหาค่ะ แต่ต้องยังเป็นผู้นำในการนำเทคโนโลยีมาใช้เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ในทุกมิติค่ะ